ศึกดวลตัวบักที่เทพเจ้า Zol โดนโค่นล้ม บอกได้คำเดียว คอโบลอสไม่ได้ใช้ โซไม่ได้ขยับ จะโหดจะสุดแค่ไหน ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี Server สี่แปดเจ็ด ใน ไอ ดี ของลูกพี่แดนนี่เราเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูศึกดวลตัวบั๊กนะครับทุกคนที่เทพเจ้าโซแห่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนโดนโค่นล้มนะครับผมผมบอกเลยว่าคอโบลอสก็ไม่ได้ใช้ครับทุกคนนะเออแล้วก็เราชมคลิปต่อทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อส่งผมไป สองหมื่น subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครสนใจตอนนี้นะครับทุกคนผมมีบริการรับเล่น ไอ ดี นะครับทุกคนวันละสามสิบห้าบาทนะถ้าสนใจก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้ผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะก็วันละสามสิบห้าบาทก็มีเป็นโปรโมชั่นรายสัปดาห์และรายเดือนด้วยนะครับทุกคนสามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคนตอนนี้ศึกดวลทวยเทพตอนนี้เทพเจ้าโซของเราก็ได้ทำการโดนตบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าศึกดวลครั้งนี้ก็มีลูกพี่ใหญ่เราก็ลงนะก็เป็นพี่แดนนี่ก็ลงนะครับทุกคนนะเดี๋ยวดูดิว่าใคร หวดพี่แดนนี่ไปพี่แดนนี่น่าจะเข้ามาถึงรอบแปดทีมแล้วก็รอบสี่ทีมพี่แดนนี่เจอโซ หวดไปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูคู่พี่แดนนี่กับโซก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่ชิงแล้วกันนะครับทุกคนนะระหว่างโซกับโบโกแมนนะว่าจะมันจะสดแค่ไหนนะผมขอ spoil นิดนึงว่าโบโกแมนไม่ใช้คอโบลอสด้วยเออแต่พาไปดูคู่ระหว่างพี่แดนนี่ วี เอส กับโซก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะไปดูเลยไป สำหรับหลายๆคนบอกว่าโซเลิกเล่นแล้วแต่ผมต้องขอแจ้งทุกคนก่อนนะถึงโซจะเลิกเล่นแล้วแต่โซก็ยังเติมแบงค์ส้มไว้ใน ไอ ดี เพื่อให้คนเล่นต่อได้ทำการจัดทุกตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ทำคือสุดเหมือนเดิมอ่ะทุกคนนะถึงจะเลิกเล่นไปแล้วแต่เหมือนตอนนี้โซจะกลับมา comeback กันนะครับทุกคนนะเพราะว่าได้ใช้ชื่อโซแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะ เหมือนจะกลับมาสักพักก็แหละมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงจังหวะนี้เจน้องของโซซัดมาใส่ทีมพี่แดนนี่มาโอ้โหผมบอกเลยว่าเจ็บจัดๆและเฮลไฟเฟรมปาดหน้าเคกมาจังหวะนี้โอ้โหใส่แถวหลังของพี่แดนนี่ครับผมโดนระเบิดกันไปโอ้โหแล้วจังหวะนี้ซุยริวปาดไอ้ไม่ใช่ซุยริวขออภัยเป็นเฮลไฟเฟรมปาดแถวหน้ามาครับผม ยังไงติดโล่ไปทุกคนนะและอะตอมิกพี่แดนนี่ปาดต่อไปจังหวะนี้ครับผมแรงจัดจัดและขอสวนคืนไปบ้างจากพี่แดนนี่ครับผม แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันระเบิดกันไปทีมเราติดไม่ย่อท้องทีมแล้วโดนโอ้โหซุยริวของโซผม โอ้มันหวด โอ้มันหวด โอ้โห โอ้โห ซุยริว โอ้โห เนี่ยนะเทพเจ้าโซคน คือแบบโคตรไว ขนาดพี่แดนนี่บักขนาดนี้นะยังโดนโซปิดโคตรไวครับทุกคนนะ โอ้โห เอาเรื่องจะจัดทุกคนนะ เดี๋ยวพาไปดูใครกันต่อดีอะ เอาคู่ไฮไลท์เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ ระหว่างโซเวียตกับโบโกแมนนะ ผมพาไปดูทีมโซก่อนนะครับทุกคนนะ โซก็จะใช้เป็นทีมประมาณนี้นะโอ้ไซตามะ ผมอัดคลิปตอนกลางคืนนะไซตามะยังวิดพื้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ โซก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะนำทัพมาด้วยคิง ยู อาร์ เจ็ดดาวเหลืองหก ห้าดาวม่วงโอ้โหเจ็ดดาวนะครับทุกคน แล้วก็เจนอส ยู อาร์ เจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงเห็นป่ะผมบอกแล้ว ว่าไม่เลิกเล่นแน่นอนทุกคนแล้วก็เป็นเฮลไฟเฟมผมนะหกดาวเหลืองห้าดาวม่วงโอ้โห คือเจ็ดดาวทุกตัวเกลวินเจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วง แล้วก็เป็นเจ้าซุยริวเจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงครับผมแล้วก็เป็นโบลอสเจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะครับทุกคนนะเดี๋ยว ระหว่างที่ดูคลิปศึกดวลนี้จบเดี๋ยวผมจะพาไปส่องของใน ไอ ดี ของโซด้วยนะครับทุกคนนะเอ้ยของในตัวละครใน ไอ ดี โซนะเพราะว่า โซเนี่ยใส่ของอะไรให้กับเจ้าตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนนะเพราะว่าเราน่าจะส่องได้อยู่นะเพราะอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันแล้วเรามาดูของผู้ท้าชิงที่โค่นล้มโซนะผมนะเป็นโบโกแมนนะผมก็เป็นเควินห้าดาวม่วงเองนะครับทุกคนนะห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงแล้วก็เป็นซุยริวห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงแต่ที่แปลกตาไปคือบาคุซันนะครับทุกคนใช้เป็นคอบาคุซันนะเวลสิบผมบอกเลยคอบาคุซันเวลสิบผมบอกว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับทุกคนมันจะทำให้ speed เราเปิดก่อนทั้งทีมนะครับทุกคนตรงนี้นะถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นเจนอสสี่ดาวเหลืองเอ๊ะสี่ดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะยังไม่ห้าดาวม่วงนะสำหรับเจนอสนะครับทุกคนพลังต่างโคตรเยอะนะพลังต่างประมาณ เท่าไหร่อ่ะร้อยร้อยแปดสิบเก้าล้านกับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ร้อยแปดสิบเก้าล้านกับสามร้อยสามสิบล้านนะครับทุกคนพลังต่างกันเกือบร้อยกว่าล้านอ่ะเออร้อยกว่าล้านอ่ะถือว่าเอาเรื่องนะไปดูกันเลยครับทุกคนนะไม่รอช้าโบโกแมนแห่งเซิร์ฟเวอร์สามเจ็ดศูนย์นะครับทุกคนนะเจอกับโซเซิร์ฟเวอร์สี่แปดสี่และจังหวะนี้โซเปิดก่อนด้วยนะครับทุกคน โอ้โหโซเปิดก่อนนะแต่โดนแซงเพราะว่าเขามีคอบาคุซันเวลสิบครับผมเลยทำให้เขาเปิดก่อนนะเกลวินแล้วจังหวะนี้ เจน้อยเขาซัดใส่โซมาโอ้โห เอาไงเอาไงคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาต่อครับผม แล้วก็จังหวะนี้โดนปาดจะเฮลไฟเฟรมใส่แถวหน้าไปโอ้โหยังไงยังไง แล้วก็จังหวะนี้เจเนาะโซสวนคืนมาโอ้โหแรงจัดจัดทน เจ้าบาคุซันลงไปนอนแล้วครับผมแล้วก็ซุยริวเตะไปโอ้โหเหมือนจะได้เปรียบนะสำหรับทีมโซนะครับทุกคนนะเหมือนจะได้เปรียบมากๆนะ มาดูกันว่าแพ้ได้ยังไงนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าคนในโซนนี้น่าจะเสียแท่งไฟกันไป <laughs> ค่อนข้างเยอะนะโอ้โหจะโดนระเบิดไปครับทุกคนนะและซุยริวจังหวะนี้เบเตะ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 ดองดองอีโคโยดอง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 อีโคโยดอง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 อีโคโยโอ้โหดองดองอีโคโย โอ้โห แล้วก็เจนอสซัดไปต่อผม ช็อตนี้คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผม ยังไง แล้วก็เฟย่าเฮลไฟเฟรมปาดแถวหน้าไปผมโอ้โห โดนติดเผาไหม้ไปคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาให้กับเจ้าเจนอสของโซผมติดโล่ไปสำหรับคิงนะครับทุกคนแล้วก็เจนอสของฝั่งโบโกแมนซัดขึ้นมาจังหวะนี้ใส่ ฝั่งของโซผมแล้วก็เฮลไฟไล่ปาดไปต่อผม ยังยืนได้อยู่ครับทุกคนนะติดโล่นะครับทุกคนดองดองอีโคโยโอ้โหเก็บเจนอสไปเหลือคิงตัวเดียวไม่น่าจะรอดครับทุกคนโอ้โห ผมบอกเลย one turn kill หรือเปล่าไม่ one turn kill นะครับทุกคนแต่เหลือคิงตัวเดียวก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมช็อตนี้แล้วก็ซุยริวครับผมปิดงานเลยหรือเปล่าครับผมดองดองเคียวผมติด กระดูกหักแล้วเตะต่อเตะต่อ ยังไม่ตายครับทุกคนสำหรับเจ้าคิงของฝั่งโซนะผมบอกเลยอึดจริงๆบึ้มไปผมระเบิดจากเจนอสครับผมแล้วก็คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผม แล้วก็เฟย่าเฮลไฟเฟรมปาดเข้าไปจังหวะนี้หนึ่ง target ติดต้านทานยังอยู่ครับผมคิงของฝั่งโซติ๊กตอกติ๊กตอกคืนมาครับผมคิงอึดจริงๆทุกคนดองดองอิคโยมาต่อ ยังไงระเบิดกันไปแล้วก็เจนอสซัดไปอย่างนี้ผมหนึ่ง target โดนไปครึ่งหลอดครับผมและคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมา buff กระหน่ำกันไปครับทุกคนระเบิดตายไปเลยครับทุกคนนะโอ้โห ร้อยแปดสิบเก้าล้านชนะสามร้อยสามสิบล้านทุกคนโซนี่ผมบอกเลยว่าเติมเยอะมากๆนะน่าจะเกือบเจ็ดหลักนะครับทุกคนโอ้โหผมบอกเลยว่าเติมเยอะก็ไม่มีผลนะมีผลกับการจัดตัวละครนะครับทุกคนตรงนี้นะถ้าโซใช้คอบาคุซันเวลสิบเหมือนโบโกแมนเกมอาจจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับทุกคนตรงนี้นะโอ้โหสุดจริงๆแต่ก็ต้องยอมรับโซนะครับทุกคนนะว่าโซนี่คือสุลต่านที่สุดที่สุดในโซนนี้นะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะ น่าจะเป็นน้องๆของพวกพี่บัตเลยนะอ่ะดูของกันไปทุกคนนะเริ่มจากเกลวินนะที่โซโชมานะครับทุกคนนะ เกลวินโซก็ประมาณนี้ครับทุกคนพลังอยู่ที่ห้าสิบสองล้านนะครับทุกคนแล้วก็ความเร็วที่ร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกนะของก็เป็นเซต พลังไฟโจมตีความเร็วล้วนๆนะครับทุกคนมีโจมตี มี speed บวกยี่สิบด้วยนะอยู่อันหนึ่งแล้วก็เป็นนี่ครับผมทุกคนก็ item เฉพาะห้าดาวครับผมแล้วก็ตาเฉพาะหกดาวครับผมแล้วก็จังหวะนี้ครับผมกาบัฟก็เป็นประมาณนี้มีความเร็วห้าสิบด้วยนะคือไวมากๆนะแต่ไวสู้คอบาคุซันเวลสิบไม่ได้นะสำหรับโซนะครับทุกคนดูกันไปโอ้โห ใครไม่ทันสามารถกด pause อยู่ได้นะครับทุกคนนะส่วนแผ่นใส่ประมาณนี้นะคือสุดมากต่อไปเป็นกระบองเหล็กครับทุกคนนะ item เฉพาะห้าดาวผมตาเฉพาะหกดาวครับทุกคนนะของใส่ไปเซตจากกล เอช พี ล้วนๆนะครับดูกันไปใครดูไม่ทันกด pause จุดได้นะบน เอช พี อัตรา critical ผลต้านทานเพิ่ม damage โบนัสนะครับทุกคนส่วนแผ่นใส่ประมาณนี้นะครับทุกคนตัวต่อไปเป็นเจ้าคิงครับทุกคนพลัง หกสิบสอง ล้านเลือดอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านทุกคนไอเทมเฉพาะ ห้า ดาวแต่เฉพาะ หก ดาวผมของใส่ประมาณนี้โอ้โหแสบตามากทุกคนแสบตาจริง การมาประมาณนี้ผมบน เอช พี แล้วก็ตรงนี้อัตรา critical แล้วก็ตรงนี้ผมอัตรา damage ลด damage ไปประมาณนี้ส่วนแผ่นใส่ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ตัวต่อไปเป็นเจนอสครับผมเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับทุกคนไอเทมเฉพาะสี่ดาวผมตาเฉพาะหกดาวแน่นๆดูดิโอ้โหของใส่ประมาณนี้นะครับทุกคน passive สามนะผมบอกเลย passive สามทุกตัวนะครับไอดีโซนะครับทุกคน โอ้ยแรงมากแผ่นแผ่นแผ่นครับดูแผ่นด้วย ของเจนอสนะทุกคนใส่แผ่นประมาณนี้นะครับผมตัวต่อไปเป็นซุยริวครับทุกคนนะที่เตะทีมพี่แดนหายทั้งทีมมาแล้วนะครับทุกคน pass สามไอเทมเฉพาะห้าดาวแต่เฉพาะหกดาวนะครับทุกคนนะของใส่เป็นจักรกลนะครับผมเป็นประมาณนี้นะกาบับก็ไปประมาณนี้ผมโอ้โหสวยๆ สวยมากกาบับอะทุกคนแล้วก็ แผ่นใส่ไปประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวคอหรือเปล่าน่าจะตัวสุดท้ายนะก็เป็นโบลอสไอเทมเฉพาะหก หกดาวหรือเปล่าเฮ้ยห้าดาวไอเทมเฉพาะห้าดาวขออภัยทุกคนนะตาเฉพาะหกดาวของใส่เปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะเป็นเซตจักรกลนะแล้วก็ตรงนี้กาบับครับผมโบนัสต่อสู้โอ้โหอัตรา critical นี่อัตรา damage ครับทุกคนโอ้โหและแผ่นใส่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเหลือครบแล้วครับทุกคนนะสำหรับทีมโซนะครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้นะใครอยากดูรีวิวดีโซเต็มๆก็สามารถไปดูที่ช่อง YouTube นี้ได้นะครับผมเขาก็ได้ทำการแนะนำตัวแล้วนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับพามาดูศึกดวลตัวบัคนะครับทุกคนนะระหว่างโซ วี เอส โบโกแมนนะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ